สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานอำเภอศรีดานะครับจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยววันนี้จะจะพาลูกค้า มาชมนะครับบ้านขนาด หกสิบ ตารางเมตรนะครับตัวบ้านแล้วก็ ห้องครัวอีก สิบแปด ตารางเมตร โดยที่ ราคาเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทบวกครัวอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ก็เป็น บ้านเสาเหล็กนะครับตัวนี้ โครงสร้างด้านล่างนี่จะเป็นเสา เป็นโครงสร้างเดียวกันแบบเสาโหลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมรอบๆตัวบ้านนะครับว่าหลังนี้ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างเนาะ จะไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับคือตัวระเบียงเนาะ สองเมตรยาวหกเมตรมีบันไดหนึ่งขั้น แล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุด บริเวณตรงกลางบ้านนะครับแล้วก็มีหลอดไฟสองหลอดเนาะ โดยที่หลังนี้ก็ลูกค้าได้ ต่อน้ำต่อไฟเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือได้เทสให้ลูกค้าดูก่อนส่งมอบเรียบร้อยแล้วเนาะ บ้านหลังนี้เป็นโครงสร้างเสาเหล็กนะครับเนี่ยจะเป็นเสาเหล็กทั้งหมดเลย เป็นตัวขนาดหกสิบตารางเมตรครับแต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีครัวไทยอยู่ด้านหลังเนาะ ก็ดูด้านหน้าก่อน เราก็จะมีบัว บริเวณด้านหน้าให้นะครับตัวนี้ ประตูนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรสิบนะครับ เป็น บานเลื่อนสลับเนาะตัวนี้ โดยที่อลูมิเนียมเนี่ยเราจะสั่งตัดนะครับเราไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปมาติดตั้งให้เนาะ เราสั่งตัดมาเลย แล้วก็จะมีปลั๊กนี่อันนี้มันเป็นปลั๊กกาวคู่ นี่ครับปลั๊กกาวคู่คือเนี่ยอันนี้เป็นปลั๊ก มี L มี N แล้วก็มีกาวเนาะก็เรียกว่าปลั๊กกาวแต่ว่ามีคู่ก็เลยเป็นปลั๊กกาวคู่ ก็ใส่เป็นฝากันน้ำให้เรียบร้อยเลย หลอดไฟด้านบนก็ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับตัวนี้ เราก็เดิน ท่อเก็บงานให้เรียบร้อยเลย ประมาณนี้ครับ หน้าต่างก็ จะมีบัวให้ สองสองบานเลยเนาะหน้าต่างนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณห้าสิบนะครับเป็นบานกระทุ้งเนาะ ตามนี้เลยครับกระเบื้องก็ เป็นกระเบื้องขนาด สี่สิบ คูณสี่สิบนะครับตัวนี้ เราก็เก็บงาน ตรงโคลนเสาให้เลยเรียบร้อยนะครับนี่นี่เห็นไหม เพราะว่าไม่ให้เหล็กสัมผัสน้ำโดยตรงเนาะเวลาล้างพื้นล้างอะไร ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างทั้งหมด สามบานนะครับแล้วก็บานระบายอากาศหนึ่งบานเนาะฝั่งนี้ ก็จะมีเป็น จุด ที่ว่าติดตั้ง เอ เนาะตัวนี้ เราก็ใส่เป็นฝากันน้ำไว้ รอช่างมาติดติดตั้งเนาะตัวนี้ ปลั๊กแอร์นี้ก็เราก็จะใช้เป็นสายเบอร์สี่นะครับให้ หน้าต่างก็จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรคูณเมตรยี่นะครับตัวนี้ เป็นอลูมิเนียมสีขาวเนาะ เนี่ยเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยเลยเห็นไหม ปิดหัวรูน็อตปิดอะไรเรียบร้อยเลย เป็นสีโทนเทานะครับเทาออกม่วงๆนะครับตัวนี้ ก็จะประมาณนี้ครับด้านข้าง อันนี้ก็ต่อท่อระบบอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวที่ว่าต่อเติมเข้ามานะครับตัวนี้ ก็จะเป็นแบบสไตล์ครัวไทยนะครับ ครัวไทยประยุกต์อย่างนี้เนาะ ตัว ระแนงเนี่ย ตรงตัวระแนงเนี่ยที่เรายิงขึ้นมาให้ปกติมันจะห่างอยู่ประมาณห้าเซนใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังนี้ ผมเอาแค่ สองจุดห้า ก็คือสองเซนครึ่ง เพราะว่าถ้าเรามองจากด้านนี้ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นรูเนาะ เราสามารถมองเห็นคนข้างในได้ แต่ถ้าเรายืนอยู่ข้างๆ เนี่ย เราจะไม่สามารถมองเห็นคนข้างในได้นะครับเห็นไหมมันจะบังตาพอดีเลย เราก็จะมีก๊อกน้ำให้หนึ่งจุดเป็นก๊อกสนามเนาะด้านหลัง เผื่อไว้ซักล้าง ก็จะประมาณนี้ครับด้านหลัง หน้าต่างห้องครัวที่ว่าต่อเติมมาเนี่ยเป็นสองบานนะครับ ก็คือมีฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เนาะแล้วก็ทางออกอยู่ตรงนี้ ที่เราต่อเติมให้เลย ส่วนด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างทั้งหมด สี่บานนะครับตัวนี้ก็จะมีประตูหนึ่งบานเนาะ ประตูนี้ก็จะเป็นขนาดแปดสิบคูณสองเมตรนะครับ ส่วนบานนี้เราก็จะใส่เป็นบานภายนอกเนาะบานประตูเนี่ย ไม่บวมแน่นอนครับ หน้าต่างตัวนี้ก็ จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรคูณหกสิบนะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ เมตรคูณเมตรยี่นะครับตัวนี้ โดยที่ก็จะมีปลั๊ก ตรงนี้เป็นปลั๊กติดติดตั้งแอร์เนาะ เราก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยเป็นแอร์ของตัวห้องโถงเนาะ ข้างนอกก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องโถงก่อนเลย ห้องโถงก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามเมตร คูณหกเมตรนะครับตัวนี้ หลังนี้ก็ลูกค้าได้ติด ทาสีกันเปื้อนเรียบร้อยเลย กันเปื้อนคือตัวนี้ครับเนี่ยตัวตัวด้านล่างเห็นไหม คือตัวนี้เลย ก็จะมีปลั๊กให้นะครับหนึ่งจุดบริเวณตรง กลางผนังนู้นเนาะเป็นปลั๊กทีวีหรือว่าอะไรเนาะ หลอดไฟหลอดไฟก็จะเป็นหลอด ดาวไลท์ แอล อี ดี นะครับตัวนี้เราให้สีหลอดนะครับ สีภายในก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตู้คอน sumer นะครับเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย เป็นประตูด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟก็จะคุม ด้านหน้าแล้วก็ในตัวบ้านเนาะตัวนี้ ตัวห้องโถง ทีนี้เราเข้ามาดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับห้องที่หนึ่ง ก็จะมีความกว้างที่สามคูณสามนะครับ หลอดไฟเป็นหลอด ซาลาเปา แอล อี ดี นี่ เอาเอาไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ ห้องแรกก็จะมีหน้าต่างที่ สองบานสามบานนะครับ ก็จะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานกระทุ้งก็คือตัวนี้ นี่เปิดออก แล้วก็กระทุ้งออกไปเรียกว่าบานกระทุ้งเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับตัวนี้ ก็เลื่อนสลับเลื่อนได้สองฝั่ง ปลั๊กก็จะมีให้หนึ่งจุดนะครับบริเวณตัวนี้ เป็นปลั๊ก เก่าคู่แล้วก็สวิตช์ไฟเนาะตัวนี้ เสาเหล็กนะครับบ้านเสาเหล็กจะไม่มีมุมเลยเห็นไหม ไม่มีมุมเลยไม่มีเหลี่ยมเสาออกมาเลย จะตามนี้ครับ นี้ไปดู ห้องนอนห้องที่สองเนาะ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันครับสามคูณสามครับ ไฟก็จะเป็นเหมือนกัน หลอดดาวไลท์ แอล อี ดี ก็ แต่ว่าหลังนี้ไอห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่แค่บานเดียวนะครับ บานเดินสลับครับ ปลั๊กไฟก็เหมือนกันกับห้องแรกครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ของทีวีนะครับเป็นปลั๊กเป็นปลั๊กเก่าคู่เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเต้ารับของ ตัวสายอากาศสายทีวีเนาะ นี่ก็จะเป็นทางเข้า ปกติตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับถ้าเป็นตัวไซส์หกสิบตารางเมตรเนาะ ก็เป็นซุ้มเข้าไปก็เมตรคูณสองเมตรนะครับตัวนี้ ก็ ลูกค้า ได้ย้ายห้องครัวไปเป็นครัวไทยแล้วเนาะตรงนี้ก็เลยไม่มีเคาน์เตอร์ ก็จะกลายเป็น ที่วางตู้เสื้อผ้าหรือว่า พื้นที่เก็บของเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ก็จะมีปลั๊กให้ หนึ่งจุดตรงนี้ จะเป็นวางทีวีเอออาจจะเป็นวางตู้เย็นหรืออะไรก็ได้ครับตัวนี้ แล้วก็จะมีหนึ่งจุดตัวนี้ ที่เรามีให้ ตัวนี้ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟนะครับ ก็คือเป็นไฟห้องน้ำกับไฟ ตรงห้องเล็กๆตรงนี้ครับ หลอดไฟก็จะเป็นหลอด ซาลาเปา แอล อี ดี นะครับตัวนี้ ตามนี้ครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปดู ห้องน้ำก่อน อ่า ห้องน้ำพอเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะ เจอเป็นอ่างล้างหน้าก่อนเลย ตัวอ่างล้างหน้านี้ก็ เราก็จะมีการแถมให้เลยนะครับตัวนี้เป็นการ มีให้ในออปชั่นว่าราคานี้เลยก็คือสุขภัณฑ์ตามนี้เลยก็คือมีกระจก แล้วก็ ตัว อันนี้เป็นอ่างล้างหน้าเนาะ แล้วก็จะมีตัว ชักโครกให้ มีสายชำระ แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นฝักบัวเนาะ ส่วน หลังนี้ก็ลูกค้าได้ เพิ่มเป็นจุดสายทำน้ำอุ่นเข้ามาแต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาก็เลย ยังไม่ได้ติดตั้งเนาะตัวนี้ กระเบื้อง กระเบื้องก็ ปูให้ถึงฝ้าเลยครับ ปูให้ถึงฝ้าเลย นี่ก็จะเป็นช่องระบายอากาศเนาะ ให้ถึงฝ้าเลย เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับตัวนี้ เราไลท์ แอล อี ดี ตามนี้เลยครับ สวยงามครับหลังนี้สวยมากๆเลยของจริงสวย สีสวยมากจริงๆทีนี้เราก็จะเข้าไปดูในห้องครัวนะครับที่ว่าต่อเติมเข้ามาอีกหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท อ่าจะได้อะไรมั่งเนาะก็เลย ให้มาดูเลย เปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอ ห้องครัวขนาด สามคูณหกเมตรนะครับตัวนี้ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นระแนง ระแนงบางตาเนาะ ก็ไม่ร้อนครับ เพราะว่าลูกค้าได้เพิ่มหน้าต่างเข้ามาอีกหนึ่งบานปกติจะมีให้ตรงนั้นหนึ่งบานนะครับแต่ว่าหลังนี้ ลูกค้าเพิ่มมาตรงนี้อีกหนึ่งบานกับประตูเนาะ นี่ สวยงามครับ เราก็ งานเรียบร้อยตัวระแนงนี่จะใช้เป็นสีเทานะครับสีเทาเหมือนกับตัวบ้านเนาะ ลูกค้าต้องการให้มันแมทกัน ก็จะมีปลั๊กให้ หนึ่งจุดนะครับ อันนี้เราก็เดินลอยแบบโชว์ท่อเลยเป็นงานโชว์ฝีมือเลยตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นโครงไอ้หลอดไฟที่ลูกค้าเลือกแบบมานะครับปกติเราจะให้เป็นหลอด นีออน ยาวๆนะครับก็คือเป็นหลอดยาวเนาะแต่ว่าหลังนี้ลูกค้าก็ได้เพิ่มเป็นโคมไฟเข้ามาก็ เข้ากับลุคครัวไทยครับเนี่ย ก็เปลือยหลังคาเลยนะครับตัวนี้ ตามนี้ทีนี้ก็จะมีปลั๊กตรงนี้อีกหนึ่งจุด นี่ปลั๊กหนึ่งจุด สวิตช์สวิตช์หลอดไฟก็ อยู่ตรงนี้ นี่ไฟก็ติดเรียบร้อยเลยเห็นไหม ทีนี้เคาน์เตอร์ตัวเคาน์เตอร์นะครับ ตัวเคาน์เตอร์ก็ เคาน์เตอร์นี้จะมีความยาวอยู่ที่ห้าเมตรเลยนะครับที่เราให้มา ก็ปูกระเบื้องเก็บงาน top ให้เรียบร้อยมีกันเปื้อนปูกระเบื้องกันเปื้อนให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ เป็นซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุม ใต้ซิงค์เราก็ เก็บงานให้เรียบร้อย เป็นบานซิงค์หนึ่งบานเนาะนี่เห็นไหม นี่ก็จะเป็นช่องอาจจะเก็บของเก็บอะไรเนาะ งานเก็บให้เรียบร้อยเลยครับนี่ ตามนี้เลยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจต้องการได้บ้าน สวยๆแล้วงบประหยัดอย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนะครับหรือว่า ติดตามติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้หลังจบคลิปนะครับหรือว่าด้านล่าง คลิปนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าที่สนใจนะครับตอนนี้คิวของ อำเภอเอ้ยคิวของจังหวัดนครราชสีมา มีว่างนะครับมีว่างอยู่ ก็สามารถติดต่อมาได้หลังที่คลิปออกไปแล้วนะครับติดต่อมาเลยครับ ยังมีคิวว่างอยู่แต่หลังจากเดือนกันยาแล้วน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าลูกค้า เซ็นสัญญาล่วงหน้าไว้แล้วเนาะตัวนี้ รับทำทุกอย่างนะครับรับทำทุกบ้านทุกขนาดเลยครับอยู่ที่ลูกค้าเลยครับ ยังไงครับก็ฝากลูกค้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนใจในผลงานของทางทีมช่างรีโนเรานะครับขอบคุณครับ